Hello everybody. สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ พบกับ English is Fun by Teacher พลอยลี่ อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Would you like แล้วก็ Do you want กันนะคะ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา Teacher ขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สาขาการปฏิบัติการภาคใต้ และสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ ที่ได้มอบโอกาสให้ teacher ได้นำสิ่งดีๆ ที่มีประโยชน์มาให้ความรู้แก่ผู้ปกครองและนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ การใช้ what การใช้ would you like กับ would you like to ต่างกันนิดเดียวนะคะ Would you like คือใช้กับคำนาม Would you like to คือใช้กับคำกริยานะคะ เอาเรามาเรียนคำนามมันก่อนนะคะ ถ้าเราจะถามว่าคุณต้องการน้ำส้มใช่ไหม ให้เราถามเขาว่า Would you like some orange juice? Would you like some orange juice? คุณต้องการน้ำส้มใช่ไหมคะ หรือว่าคุณต้องการน้ำสักหนึ่งแก้วไหมคะ Would you like a glass water? Would you like a glass water? คุณต้องการน้ำหนึ่งแก้วใช่ไหมคะ เขาจะตอบ yes หรือ no ก็แล้วแต่เขานะคะ ต่อไปนะคะ Would you like to เราจะใช้กับคำกริยา เช่นการเดิน การนั่ง การกิน การนอน การฟัง อะไรประมาณนี้นะคะ เช่น เราไปเจอคนที่กำลังเดินสเปะสปะอยู่ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี เราก็เข้าไปถามเขานะคะว่า Would you like to sit here? Would you like to sit here? คุณต้องการจะนั่งตรงนี้ใช่ไหมคะ หรือว่า Would you like to listen to the radio? Would you like Would you like to listen to the radio? คุณต้องการจะฟังเพลงนี้ใช่ไหมคะ หรือว่าเราต้องการจะคุยกับแมรี่ ก็เราจะถามว่า Would you like to talk to Mary? Would you like to talk to Mary? นะคะ เราต้องการจะคุยกับแมรี่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคำว่า do you want ให้เราใช้กับคำที่กับคนที่เป็นเพื่อนสนิทของเราเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น Do you want some rice? อ่า แกต้องการจะกินข้าวใช่ไหมอ่า หรือว่า Do you want to go with me? Do you want to go with me? แกต้องการจะไปกับฉันไหมอ่า เนี่ยคนที่เป็นเพื่อนกันสนิทกันใช้ได้นะคะ ไม่ใช่คำไม่สุภาพนะคะ แต่ว่า do you want กับ would you like เราจะต้องใช้ให้เหมาะกับบุคคลนะคะ เพราะว่า would you like เราต้องใช้กับคำกับคนที่เป็นครูบาอาจารย์ เจ้านาย แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ เอาละค่ะ นักเรียนงงไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนให้นักเรียนมาเปิดคลิปวิดีโอของ teacher ดูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ หรือว่าไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ วันนี้ teacher ขออำลาเพียงเท่านี้ ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน very happy แล้วก็ see you again. Goodbye.